ครับก็สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกับบ่าวหำด่างโซล่าเซลล์เหมือนเดิมนะครับ โดยทีมงานช่างของเราครับช่างเค้ก กับช่างเต๋านะครับ วันนี้มาสามคนนะครับ จะดูแมมเพจเครื่องของเราครับ เครื่องนี้หกร้อย หกร้อยวัตต์นะครับ ไม่ถึงครึ่งแรงนะครับ ดูแมมเพจนะครับ ครับหกร้อยวัตต์นะครับ ดี ซี ไม่เกินเก้าสิบโวลต์นะครับ ครับไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับทำการหย่อนนะครับซัมเมอร์ โดยช่างเค้กกับช่างเต๋านะครับ
ยอดยอด
หย่อนเลยครับหย่อนเลย หย่อนไปประมาณห้าท่อนครับ ห้าท่อนท่อนละสี่เมตรยี่สิบพอดีครับ ยี่สิบเมตรพอดี ครับขั้นตอนนี้ก็ตั้งแผงเป็น ที่เรียบร้อยนะครับ สองแผงนะครับ พาไปดูแมมเพจนะครับแผง ของเราเทปูนอย่างดีนะครับเทเสร็จเรียบร้อยครับ ดูแมมเพจนะครับ ของแผง สามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ไฟออกอยู่ที่สามสิบเจ็ดโวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่แปดแอมป์นะครับแปด แปดจุดแปดแปดนะครับ พาไปดูน้ำนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ งานช่างของเรา ไปได้ครับไม่เกิน หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ไปกลับไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรนะครับเราไปทำให้ได้นะครับ ของเราก็ต้องมีงาน service บ้างครับอะไรบ้างนะครับ ถ้าไปไกลเดี๋ยวก็ไม่มีเวลาครับ ไกลมากก็ไปไปไม่ทันครับไม่ทันใจลูกค้านะครับ พาไปดูน้ำนะครับ ครับดูน้ำนะครับ ดูน้ำของเราก็ถือว่าออกดีนะครับ ดูดไม่ลึกครับบ่อนี้ ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบเมตรซะด้วยครับ เพราะหย่อนจริงๆก็ประมาณ ประมาณสิบหก สิบหก สิบเจ็ดเมตร ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะถึงหย่อนลงไปมันไม่ถึงครับ เราจะลองลองเปิดทิ้งไว้สักพักนะครับ เพราะตอนนี้ช่างของเราก็หิวข้าวนะครับ ช่างเต๋ากับช่างเค้กนะครับ ได้เวลาพอดีนะครับ เราจะเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยมาดูกันว่าน้ำจะแห้งหรือเปล่า ถ้าถ้าไม่แห้งก็ถือว่าผ่านครับบ่อนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเสร็จก็ส่งงานได้นะครับ ครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ น้ำยังไม่แห้งนะครับ ดูนะครับน้ำ น้ำล้นไปไปหมดแล้วครับแถวนี้ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ครับ มาดูอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ไฟ หกสิบหก โวลต์นะครับ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ อยู่ที่ หก แอมป์นะครับ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ
เออจะไปหาจะไปใช้ลูกร้อยบ่
ดูน้ำนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ น้ำออกเยอะนะครับ
เราเฮ็ดแข่งแล้วแล้วล่ะ
ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะครับ ที่ร้านนิคมบันเทิงโซล่าเซลล์นะครับ
เราแล้วแต่ ไปกับไปเลย
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ